ค่ะ อันนี้ก็ทอดเอ่อ เหมือนไส้อั่วนะคะ เป็นเหมือนไส้อั่วนะคะ แล้วก็ Nada เอาเห็ดใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ วันนี้ Nada ก็หุงข้าวจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวนะ หุงข้าวด้วยจ้า เนี่ยจ้า อันนี้หุงข้าวนะคะ หุงข้าวกับหม้อค่ะ หม้อเล็กๆนะคะ Nada หุงข้าวจ้า อันนี้เป็นข้าวของประเทศสเปนนะคะ จะเป็นเม็ดยาวๆอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวสเปนจะเม็ดเม็ดยาวนะคะ ข้าวสเปนจ้า นี่นะจ้า นี่ Nada กินคนเดียวนะคะ ป๊าป๊าแกไม่กินไม่กินข้าวจ้า Nada กินข้าวนะคะ เนี่ยจ้าพี่น้อง กินข้าวด้วยกันนะคะ Nada ทำกับข้าวจ้า เนี่ยจ้า นี่ เก็บไปอย่างนี้นะคะ หุงแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง หุงข้าวได้หม้อนะคะ แป๊บเดียวจ้ะ ข้าวเสร็จ กินข้าวเสร็จ Nada ก็พามาดูดอกไม้นะคะ นี่นะคะหอกดอกไฮเดรนเยียนะคะ นี่นะคะ ปีนี้ดอกไม้ไม่ค่อยงามเลยนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกเลยจ้า ตั้งแต่ Nada มาอยู่นะคะ ฝนตกประมาณหนึ่งอาทิตย์ อันนี้ Nada มาได้หนึ่งเดือนกว่า ฝนไม่ตกเลยค่ะ มีแต่ลมนะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรงแล้วก็ อากาศเย็นนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ก็เลยดูเหี่ยวๆนะคะ ดอกไม้ไม่งามเหมือนทุกปีเลยค่ะ ทุกปี Nada มานี่ดอกจะใหญ่มากค่ะ ดอกไฮเดรนเยียนะคะ นี่นะคะ สีขาวสวยค่ะ อันนี้ถ้าว่าฝนตกอาทิตย์ละสองสามวันอย่างนี้ อู้ดอกใหญ่มากค่ะพี่น้อง สวยด้วยจ้ะ นี่นะคะ ชื่อดอกไฮเดรนเยียนะคะ ช่วงฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้เอ่อดอกไฮเดรนเยียจะออกเยอะมากค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เอ่อเขาจะปลูกกันแทบทุกบ้านนะคะ ดอกไฮเดรนเยียนี่นะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ เป็นช่วงฤดูร้อนนะจ๊ะ ลมก็แรงอยู่นะคะ ลมยังไม่หยุดนะคะ ลมยังแรงอยู่จ้า แต่ฝนไม่ตกนะคะ ดอกไม้ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดอกมันใหญ่ไม่เต็มที่นะคะ มันมันไม่ได้น้ำนะคะ มันไม่ ฝนไม่ตกนะคะ คลิปนี้พาชมดอกไม้ล้วนๆเลยนะคะพี่น้อง มาชมดอกไม้กันจ้า รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ดอกไม้ตรงนี้ Nada จะมาถ่ายทุกปีนะคะพี่น้อง เพราะว่า Nada ชอบค่ะ ชอบดอกไฮเดรนเยียนะคะ มีหลากหลายสีค่ะ มีสีขาว สีชมพู สี ออกฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ คลิปนี้เอาดอกไม้มาฝากนะคะ นี่นะคะ นี่ดอกสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ สีชมพูอ่อนๆจ้า นี่นะจ้า สวยงามไปอีกแบบนะคะ สีขาวสีชมพูจ้า นี่นะจ้า ปกติจะดอกใหญ่มากจ้า ปีนี้ดอกเล็กนะคะ ปีนี้นะคะ คลิปนี้เอาดอกไม้มาฝากเด้อจ้าเด้อ นี่นะคะ อันนี้ชื่อดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่ Nada ชอบมากเลยจ้ะ เพราะว่ามันสวยนะคะ นี่กำลังออกดอกนะคะ เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ยังออกไม่ ยังออกดอกไม่หมดนะคะ เพิ่งจะเริ่มออกดอกจ้า เดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์หน้าจะออกดอกเยอะนะคะ นี่นะคะ Nada ว่าจะเอาไปปลูกที่ไทยบ้างไม่รู้จะขึ้นไหมนะคะ ดอก ดอกไอ้นี้นะคะ ที่ประเทศไทยแพงนะคะ ดอก ดอกไม้พวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกสีขาวนะคะ ขึ้นเต็มหมดเลยจ้า นี่นะจ้า ดอกไม้นะจ้า ดอกไม้สวยๆจ้า นี่นะจ้า อันนี้ Nada ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะคะ มันคล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีขาวจ้า นี่นะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆจ้า นี่นะคะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ คนชอบดอกไม้เด้อค่ะ คนไม่ชอบดอกไม้ก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ไม่ได้ว่ากันนะคะ Nada ชอบดอกไม้จ้า ถ่ายไว้นะคะ ถ่ายไว้เก็บไว้ดูอะไรแบบนี้นะจ๊ะ มันสวยจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ดอกไม้ นี่นะคะพี่น้อง ต้นมันก็เหมือนดอกกุหลาบนะคะ เหมือนดอกกุหลาบนะคะ แต่ว่าช่อดอกจะไม่ ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ เพราะอันนี้มันจะบานเป็นออกขาวๆอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ สะออนดอกนะคะ นี่ถ้าว่าฝนตกเนาะ ถ้าฝนตกดอกจะใหญ่กว่านี้สวยกว่านี้จ้ะพี่น้อง นี่นะจ้ะ ปีนี้แล้งจ้า ไม่มีฝนเลยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะ ดอกไม้ก็เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่จ้ะ อันนี้เป็นลูกบอนัทนะคะ ลูกบอนัทจ้า ต้นบอนัท บอนัทที่ว่ามันเป็นเหมือนถั่วนะคะ เป็นตระกูลถั่วนะคะ ไอเวลาแกะออกมาแล้ว รูปร่างมันจะเหมือนสมองคนอะไรแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ลูกวอลนัทนะคะ ลูกวอลนัทจ้า อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วก็จะร่วงลงมาจ้า เนี่ยจ้ะ ลูกวอลนัทจ้า ยังไม่สุกนะคะ ลูกยังเขียวอยู่เลยจ้า ดกมากค่ะ ข้างบนนะจ้า บนยอดดกมากเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ดอกสีขาวสวยๆจ้ะ คนชอบดอกไม้เนาะ ก็ถ่ายแต่ดอกไม้นะจ๊ะ มาเมืองนอกก็ ไม่ซีเรียสนะครับ เราต้อง เรามาเที่ยวนะคะ พี่น้องก็ถ่าย รูปสถานที่ตรงนู้นตรงนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยว Nada จะไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็จะถ่ายรูปให้ดูจ้ะ ถ้ากลับไปเมืองไทยก็ค่อยว่ากันนะคะ นี่นะคะ กลับเมืองกลับไปเมืองไทยแล้วก็ทำคลิปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ มาเมืองนอกเราก็มาเที่ยวนะคะ ก็ เอาดอกลงดอกไม้มาฝากพี่น้องได้ดูกันนะจ๊ะ เห็นดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เป็นช่อช่อดอกใหญ่ๆค่ะ กลิ่นมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆจ้า อันนี้จะสีชมพูเข้มนะคะ เมื่อกี้สีชมพูอ่อนนะ อันนี้สีชมพูเข้มค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูเข้มจ้า ดอกไฮเดรนเยียนะคะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เอาดอกไม้มาฝากเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มีแต่ดอกไม้นะจ้า ดอกไม้จะเยอะหน่อยจ้า อันนี้จะเป็นสีแดงจ้า เนี่ยจ้า สีแดงๆนะคะ ออกแดงๆจ้า สีแดงจ้า นี่นะคะ อันนี้ออกสีชมพูชมพูนะคะ อันนี้ดอกสีเหลืองจ้า ไม่รู้ดอกอะไรนะคะ มีอยู่สองสามดอกก็สวยดีนะดาก็เลยถ่ายมาจ้า นี่เป็นดอกสีแดงจ้าพี่น้อง ไม่รู้ดอกอะไรนะจ้าเนี่ยจ้า เดินผ่านไปผ่านมาเราก็ไม่รู้หรอกค่ะ เป็นว่าเป็นดอกไม้นะคะ ถ้าช่วงฤดูหนาวนะจ้า พอช่วงฤดูร้อนนี่มันจะบานกันสะพรั่งอ้อเราถึงได้รู้ว่า เออ อันนี้เป็นดอกไม้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ พวงองุ่นนะคะ ยังลูกเล็กอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ องุ่นค่ะ อากาศบ้านเขาดีนะคะ ปลูกยังไงก็ขึ้นเนาะ ไป ไปบ้านเรานี่ปลูกไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่ขึ้นนะคะ ไปบ้านเราอะจ้ะ อยู่บ้านเขาขึ้นดีนะคะ ต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง พวงองุ่นจ้า พวงองุ่น วันนี้ก็แดดจ้านะคะ วันนี้จ้า วันนี้แสงแดดจ้ามากนะคะ นี่เป็นหลังบ้านจ้า Nadaถ่ายหลังบ้านให้ดูนะคะ เนี่ยจ้า ตรงนู้นก็จะเป็นบ้านคนนะคะ นี่นะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะ เงียบเงียบค่ะ ต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นดีจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้า อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดีมากจ้า นี่นะคะ